ลูกพีชลูกพีชพาสนุก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องลูกพีชลูกพีชพาสนุกอีกเช่นเคยจ้า วันนี้นะคะ ลูกพีชก็จะพามาพักผ่อนที่บ้านสวนกันจ้า เห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้ อดไม่ได้ที่จะเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่ลูกพีชชอบมากางเต็นท์มากๆเลยค่ะ
น้องนอนหลับหรือยัง หลับแล้ว
คือมันแบบได้ feel มากๆเลยนะคะ
หนาวไหมลูก
ก็เป็นความสุขเล็กๆที่พ่อจัดให้ตลอดเลยจ้า
ลูกหนูเห็นลูกหว้าไหม หนูเห็นลูกหว้าบนต้นไหม ลูกเบ้อเร่อเลย สีดำๆเนอะม่วงๆอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บลูกหว้ากันนะ
เช้าแล้วนะคะทุกคนอากาศดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวลูกพีชจะพาเพื่อนๆไปดูลูกหว้ากันนะคะ
บ้าน
ตรงนู้นค่ะจะมี 2ต้นนะคะ
ดำลูกงุมเลยนะ
คือมันดกมากๆเลยค่ะ ลูกก็ใหญ่มากด้วยนะคะ
คือลูกไงเอาแท้
เราไม่ห่วงนะคะ เวลาลูกค้ามาตกปลาก็ให้เก็บกินได้เลยจ้า ไม่ขายด้วย อยากกินก็เก็บตามสบายเลยจ้า
อุ้ยยางดก
เอาเป็นว่าเราไปเก็บลูกหว้ากันดีกว่านะจ๊ะ
โอ้ยบอกว่า
ไปจ้า
ใครอยากกินก็มาเด้อจ้าเด้อ
ลูกพีชเคยลองทานลูกหว้าแล้วนะคะ รสชาติมันก็จะฝาดๆเปรี้ยวๆค่ะ แต่ว่าลูกพีชก็กินได้ไม่เยอะนะคะ
อุ้ยยางดก
เพราะมันฝาดลิ้นมากๆเลยค่ะ
โอ้ยบอกว่า
แต่ก่อนนะคะ บ้านลูกพีชก็เคยปลูกค่ะแต่ว่าลูกมันเล็กเกินไปนะคะ
ใครอยากกินก็มาเด้อจ้าเด้ อ
แล้วคุณพ่อลูกพีชก็ไปเจอลูกที่ใหญ่กว่านี้ค่ะเป็นพันธุ์ลูกที่ใหญ่กว่านี้เนาะ
บ่รู้จัก ตกปลาบ่รู้จักตกปลาป๊า
ก็เลยเอามาปลูกค่ะ
ด
ลูกพีชเลยได้ฉายามาว่า ลูกพีชกินลูกหว้า
ป๊า ด มามาสิพามาเก็บบอกว่า
ลูกพีชขออนุญาตไปเก็บแล้วก็กินลูกหว้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆตอนที่มีลูกค้ามาตกปลากันจ้า
ป๊าด
ไอ้หอยเว้ยไอ้หอย
ได้มาแล้วนะคะลูกหว้า
หอยเชลล์ตื่นเลย
เดี๋ยวลูกพีชจะพาไปดูบรรยากาศการตกปลาของลูกค้ากันเลยนะจ๊ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ที่นี่บริการแบบกันเองมากๆเลยค่ะ
โชว์หน่อยพี่โอ้ปลาโอ้โห มือหนึ่งมือหนึ่ง
ลุงลูกพีชใจดีมากๆ ลูกค้าก็มีเยอะอยู่นะคะ ลูกค้าก็ได้ปลาเยอะด้วยค่ะ ตัวใหญ่ด้วยมาเที่ยวกันนะจ๊ะ มากันได้นะจ๊ะที่ลงจากบ่อตกปลานนทบุรีไทรใหญ่ เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ใครอยู่แถวๆนี้ก็แวะมาเยี่ยมลูกพีชกันได้นะคะ ตอนนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าลูกค้าจะได้ปลาตัวนี้ไหม ตัวใหญ่ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้จ้า ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย